เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันเห็นเทียนไขทำนายว่าในระยะนี้คุณจะมีโชคมีลาภซึ่งเป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆให้พอชื่นใจ โดยโชคลาภนั้นจะมีคนนำมาให้หรืออาจจะได้มาจากการเสี่ยงโชคนั่นเอง ในเรื่องของการงานก็ถือว่าค่อนข้างดี เพราะคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำ และหากใครคิดจะค้าขายก็ถือว่าดีมากๆในช่วงนี้ ความรักคนโสดอย่าไว้ใจใครง่ายๆ เพราะอาจถูกหลอกจากเพศตรงข้ามที่ไม่หวังดี ดังนั้นคิดจะทำอะไรที่ไหนกับใคร พยายามระวังสังเกตวิเคราะห์คนกันให้ดีๆ ส่วนคนมีคู่ความรักดูราบรื่นดูรักกันดี ไร้ปัญหาใดๆมากวนใจ การเงินถือว่าดีมีเข้ามากแต่ออกมากเช่นกัน ดังนั้นต้องรู้จักการใช้เงินให้ดีๆ ด้านการงานใครที่กำลังมีปัญหากับใครในที่ทำงาน อีกไม่นานเขาจะแพ้ภัยตัวเอง ช่วงนี้งานค่อนข้างหนักเพราะมีหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องทำเยอะ ดังนั้นพยายามอย่าเครียดจะเป็นการดี ดวงคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานที่สูงขึ้น และคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หากใครคิดจะทำธุรกิจถือว่าดี เพราะดวงคุณในช่วงนี้ถือว่ามีโชคทางการค้า มีโอกาสประสบความสำเร็จ เลขมงคลให้โชค หนึ่ง สอง สาม สอง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง และ เก้า เจ็ด ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ